อะไรเป็นเกณฑ์วัดบุญบาป ตอบพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม กุศลกรรมมาบทสิบขออีกครั้งหนึ่งนะกุศลกรรมมาบทสิบ มึงความจำสั้นกันเหรอฮะทำไมมันท่องไม่ได้ครับทีคำว่ากุศลกรรมบทสิบง่ายๆแค่นี้ จะเอาใหม่นะ อะไรเป็นเกณฑ์วัดบุญวัดบาปวัดความดีความเลวหนึ่งสองสาม เออใช้ได้ตบมือให้ตัวเองหน่อย เหมือนเด็กอนุบาลเนาะ ตอบได้แค่คำว่ากุศลกรรมบทสิบคำเดียวคือให้ตบมือ เกณฑ์วัดความดีความเลวให้ตอบเลยว่ากุศลกรรมบทสิบมีกี่อย่าง แบ่งออกไปกี่หมวด มีอะไรบ้าง เออกายวาจาใจจำไว้นะตัวนี้เป็นคุณธรรมจริยธรรมที่เราต้องใช้ตั้งแต่วันเกิดยันวันตาย ใช้ตัวนี้ติดใจไว้เลยไม่ต้องไปหาหลักเกณฑ์คุณธรรมอื่น อะไรก็ตามที่เราทำผิดจากหลักเกณฑ์สิบอย่างนี้สามหมวดนี้เรียกว่าเลวว่าชั่วทั้งหมดไม่ควรแก่การทำ จำไว้นะ และเวลาเราถาม อันนี้บาปไหมทำแล้วเป็นบาปไหมทำได้หรือทำไม่ได้ควรทำหรือไม่ควรทำ ใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์วัดเหมือนกัน ยกตัวอย่าง จะลอกการบ้านเพื่อน เป็นบุญหรือเป็นบาปใครตอบว่าเป็นบุญยกมือขึ้น ใครตอบว่าเป็นบาปยกมือขึ้น อะไรที่มึงไม่ยกคืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจใช่ไหมอ่ะมานั่งพิจารณากันอาจารย์จะสอนฝึกพิจารณา เวลาเราเจอเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง แล้วเราจะรู้ว่าควรทำไม่ควรทำเป็นบุญเป็นบาปโดยอาศัยสิบข้อนี้เป็นเกณฑ์วัดยังไงดีกรณีลอกการบ้านมันมีสองคนใช่ป่ะที่มีผลในการร่วมเหตุปัจจัยนี้หนึ่งคนถูกลอกคนลอกคนลอก สองคนให้ลอกมันจะมีอยู่แค่สองคนใช่ไหม คนหนึ่งทำการบ้านมามันให้เราลอกและเราอีกคนหนึ่งคือคนลอกการบ้านมัน ทำได้หรือไม่ได้ผิดหรือไม่ผิด หลักเกณฑ์วัดง่ายๆ พระพุทธเจ้าสอนว่าเจตนาเป็นตัววัดกรรมนะเจตนาเราต้องการทำอะไร ครูสั่งการบ้าน และครูบอกว่าต้องทำด้วยตัวเอง ลอกการบ้านผิดกฎระเบียบที่ครูวางไว้ นั่นหมายความว่าถ้ามีเจตนาในการลอกการบ้านนับว่าผิดไหม ครูสั่งว่าการลอกการบ้านผิดเป็นการทุจริตการทำการบ้านนั้นถ้าเราลอกการบ้านผิดหรือถูก ผิดเพราะอะไร หลักเกณฑ์มันบอกไว้ว่าลอกการบ้านคือผิดถูกป่ะแล้วในขณะนั้นเรามีเจตนาในการลอกการบ้านไหม มีเจตนาในการลอกการบ้านถูกป่ะเมื่อเรามีเจตนาในการลอกการบ้านตัวเราคนลอกผิดหรือถูก ผิดนะผิดแล้วข้อแรกใช่ไหมผิดแน่นอนคำถามลอกการบ้านผิดกุศลกรรมบถสิบข้อไหน ข้อไหน ลองลองลองเดาครูถามเรา อันนี้การบ้านลอกมาหรือเปล่า เราจะตอบว่าอะไร ไม่ลอก ใช่ป่ะ เราจะตอบไม่ลอกถูกป่ะ ผิดข้ออะไร มุสาใช่ไหมโกหกยัง โกหกแล้วเรียบร้อยยังกุศลกรรมสิบขาดไปข้อได้ไหม นี่คือตัวอย่างและคนให้ลอกล่ะผิดยังไง คิดว่าผิดกุศลกรรมสิบข้อไหนคนให้ลอก คนให้ลอกผิดไหม เอางี้ก่อนคนให้คนลอกเนี่ยผิดเต็มๆอยู่แล้วคนให้ลอกผิดไหม ถ้าครูไม่ได้สั่ง ว่าให้ลอกการบ้านไม่ผิดอันนี้ให้ลอกได้แต่ถ้าครูสั่งเพราะฉะนั้นต่อไปที่ครูต้องสั่งนะ ครูสั่งว่าลอกการบ้านไม่ได้นะห้ามลอกการต้องทำเองใครให้ลอกก็นับว่ามีความผิดด้วยถ้าเพื่อนให้ลอกผิดไหม ผิดนะจะผิดหลักเกณฑ์แล้วอ่าเพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำ ยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งการทำข้อสอบ แล้วเราเนี่ยลอกข้อสอบเพื่อนแอบดูลอดใต้จักแร้ก็ตามนะหรือจะพยายามสะกิดเพื่อนให้บอกก็ตามเนี่ย ผิดกุศลกรรมบถสิบข้อไหน เอาทางใจก่อนสามอย่าง ไม่โลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของคนอื่นๆไม่มีความอาฆาตไม่มีใจมีความเห็นผิดจากโลก สามอย่างคิดว่าผิดข้อไหน ข้อแรกทางใจนะทางใจ ข้อแรกคืออะไรโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นเขา ข้อสอบนั้นนับว่าเป็นทรัพย์ของเขาคือความรู้ทรัพย์เปรียบเหมือนความรู้ในการที่เขาจะได้คะแนนเราลักขโมยเราไปลอกข้อสอบเขามาใช่ไหมไม่ได้เป็นการขโมยนะลอกข้อสอบเขาเป็นลักษณะของการโลภเพ่งเล็งอยากได้ความรู้ของเขาโดยที่เราไม่อยากขวนขวายหาความรู้ด้วยตัวเราเองโดยอาศัยอะไรอาศัยการลอกเขามันง่ายกว่า เนี่ยเรียกว่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ชาวบ้าน ควรทำไหม ไม่ควรทำนะอย่าไปทำ เราขอเงินพ่อแม่ พ่อแม่ไม่ให้อยากไปเที่ยวแต่พ่อแม่ไม่ยอมให้เงิน พ่อแม่ไม่ยอมให้เงิน คำถามคือเมื่อพ่อแม่ไม่ให้เงินทำยังไงขโมยมาซะเลยจบไป ผิดข้อไหน ขโมยใช่ไหมลักทรัพย์คำถามคือก่อนเราจะทำผิดเราต้องคิดก่อนไหม ต้องคิดใช่ป่ะนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราจะทำเลวทำชั่วต้องผ่านอะไรก่อน ผ่านความคิดหรือผ่านใจ ดังนั้นทุกครั้งที่เรามีความคิดว่าจะลักทรัพย์เราลักทรัพย์ได้เลยไหม ยังนะเราต้องคิดรอบๆหลายๆรอบใช่ป่ะกูจะขโมยดีหรือเปล่าวะถ้าขโมยเขาจะจับได้ไหมเราจะเริ่มคิดแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่ขโมยถูกป่ะจนวันหนึ่งมันจวนตัวมันคิดบ่อยๆซ้ำๆนอนเนื่องในสันดานตอนหลังจะเป็นยังไง จะขโมยจริงๆเพราะฉะนั้นวิธีการตัดความเลวความชั่วง่ายที่สุดตัดทางไหน ทางความคิดหรือทางใจ ต่อไปนี้ถ้าเราจะเลิกทำเลวทำชั่วให้เลิกที่ไหนก่อน เลิกที่ใจก่อนอันดับแรก ก่อนเราจะเลิกด่าใครให้เลิกทางไหนก่อน เลิกคิดถึงมันก่อนเลิกด่าทางใจก่อนเพราะก่อนเราจะด่ามันได้เราต้องด่าทางใจก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปมีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกับใครเราจะได้ไม่ทำลายทำร้ายบุคคลอื่น นี่คือลักษณะแรกของตัวการวัดความดีงามความดีความเลวความชั่ว เรารู้แล้วนะ ต่อไปนี้เวลามีคนด่าเราว่าชั่วให้มองตัวเองดีๆว่าเราชั่วจริงไหม ถ้าเราชั่วจริงทำยังไงอ๋ออาจารย์ชั่วต่อไปแล้วกันใช้ได้ไหมอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะวิธีการคืออะไรแก้ไขสันดานตัวเองใหม่ซะ ยอมรับตามความเป็นจริงว่าฉันเลวฉันชั่วแล้วแก้ไขการกระทำตัวเองใหม่เมื่อแก้ไขการกระทำตัวเองได้เราจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม จำไว้นะมีคนด่าเราอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเราเกลียดเรา นินทาใส่ร้ายป้ายสีเราไม่ต้องไปสนใจเพื่อนข้างห้องเพื่อนต่างห้องเพื่อนต่างโรงเรียนเพื่อนต่างกลุ่มมันนินทาเราใส่ร้ายป้ายสีเราได้คำไม่จริงไม่ต้องไปสนใจสนใจอยู่แค่อย่างเดียวคือเราทำจริงไหม ถ้าทำจริงเปลี่ยนตัวเองใหม่ถ้าไม่ได้ทำจริงไม่ต้องสนใจใช้ชีวิตของเราต่อไปช่างหัวมันไม่เกี่ยวกับเรา จบนะ แล้วพยายามอย่าไปสารแหน่เรื่องชาวบ้าน ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องคนอื่นใครจะเป็นจะตายยังไงเพื่อนมึงแต่ละคนจะเป็นยังไงปล่อยมันเป็นไปไม่ต้องไปมึงวันนั้นมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อีกแล้วกูเบื่อแล้วก็นินทามะนินทาแล้วเด็กนักเรียนยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยนินทาเก่งมาก อ่าไม่ต้องปัจจุบันหรอกเมื่อเมื่อก่อนเขาก็เป็นกันนะ ชอบนินทาว่าร้ายเพื่อนตัวเอง เวลาอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งไปนินทาเพื่อนอีกคนหนึ่งเวลาอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งไปนินทาเพื่อนอีกคนหนึ่ง ใครเป็นบ้างยกมือหน่อย ใครเป็นบ้าง กูไม่เชื่อนะ พวกมึงปลอมโกหกแล้วเนี่ย เป็นกันเท่านั้นแหละบอกไม่เป็นอะนะ มันนินทาชาวบ้านนินทาเพื่อน เพราะฉะนั้นอย่าพยายามนินทาว่าร้ายใครมีสติสัมปชัญญะสำรวมระวังอยู่ที่ตัวเองดีที่สุดอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน เพราะฉะนั้นอย่าฝึกนิสัยให้มันนอนเนื่องในสันดานจากเด็กจะนำไปสู่การมีสันดานแบบนี้ในผู้ใหญ่ ในอนาคตข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นผู้ใหญ่แบบไหน เราอย่าเป็นเด็กแบบนั้นเพราะเด็กในวันนี้มันคือผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้าไงเราในวันนี้มันคือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราเกลียดผู้ใหญ่ประเภทไหนเราอย่าทำตัวเป็นผู้ใหญ่ประเภทนั้น ถ้าเราบอกว่าเราไม่ชอบเลยผู้ใหญ่ชอบทำแบบนั้นผู้ใหญ่ชอบทำแบบนี้กลับมาดูตัวเองด้วยว่าตัวเองทำไหม ถ้าตัวเองยังทำสันดานแบบนั้นอยู่อย่าเที่ยวว่าผู้ใหญ่ว่าทำไมผู้ใหญ่ทำแบบนั้นทำไมผู้ใหญ่ทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะมึงก็ยังทำ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะด่าใครว่าใคร ตำหนิติติงใครควรทำอะไรก่อนควรทำที่ตัวเองให้ดีก่อน ถ้าตัวเองยังทำดีไม่ได้อย่าเที่ยวด่าชาวบ้าน ดังนั้นก่อนเราจะด่าผู้ใหญ่ว่าทำไมผู้ใหญ่ชอบทำตัวแบบนี้ไม่เป็นแบบอย่างกลับมาดูตัวเองก่อนว่าตัวเองดีพอแล้วหรือยังตัวเองสามารถเอาตัวรอดได้แล้วหรือยังตัวเองสามารถเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมหรือตัวเองสามารถเลี้ยงชีวิตตัวเองให้รอดปลอดภัยในการใช้ชีวิตโดยไม่ต้องขอเงินขอทองใครได้แล้วหรือยัง อันนี้ฝาก ฝากไว้คิดนิดหนึ่ง เพราะนั้นเราทำหน้าที่ของเราอย่าลืมหน้าที่ที่สำคัญที่สุดคือหน้าที่ของคนที่ยังรับผลประโยชน์จากพ่อแม่อยู่ ดังนั้นถ้าเรายังมีโอกาสในการรับผลประโยชน์จากพ่อแม่อยู่เราต้องตอบแทนบุญคุณท่าน อย่ามองว่าพ่อแม่ต้องทำหน้าที่ต่อลูก โดยที่ลูกไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่กับพ่อแม่ก็ได้เพราะคิดว่าอะไรเพราะคิดว่าไม่ได้ขอมาเกิด ใครเคยได้ยินคำนี้บ้างไหม อาจารย์เห็นใน โลกโซเชียลเนี่ยใช้คำนี้บ่อยมากเลยเป็นไวรัลเต็มไปหมดมีอยู่ยุคหนึ่งช่วงหนึ่งไม่รู้ทุกวันเนี่ยยังมีความคิดกันแบบนี้อยู่ไหม ความคิดว่า พ่อแม่เนี่ยไปทำกันจนเราเกิดมาและเราเนี่ยไม่ได้ขอมาเกิดดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก็ได้ใครเคยได้ยินคำนี้บ้าง มีไหม เคยได้ยินอยู่บางคนคนที่ไม่ได้ยินแต่มีความคิดแบบนี้มีใครมีความคิดแบบนี้ไหม ว่ามันเป็นหน้าที่พ่อแม่ เราเกิดมาเราไม่ได้อยากเกิดเลยแต่เขาเราเกิดมาแล้วเขาต้องดูแลให้ดีใครคิดแบบนี้บ้างขอดูมือหน่อย โอ้เด็กโรงเรียนนี้มีคุณธรรมจริยธรรมจังเลยนะ ไม่คิดเลยนะต้องตบมือนะเนี่ยโอ้มีคุณธรรมดีจังเลย ทำไมพวกมึงดูไม่กล้าตบมือกันเลยวะ หรือเพราะจริงๆคือคิด ใช่ไหมแต่ไม่กล้าพูดไม่กล้าเปิดเผยใช่ไหมเลยแบบมันดูตบมือไม่ค่อยจริงจังเลยนะ จำไว้นะ อาจารย์เนี่ยตอบในไลฟ์สดเสมอมันอาจจะดูแรงมากอาจจะดูแรงนะแต่คือเรื่องจริงลองฟังดูนะ ใครก็ตาม ที่คิดว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณต่อลูก ไปทำกันจนตัวเองเกิดมา ก็ต้องเลี้ยงให้ดีเราไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก็ได้ อาจารย์จะตอบไปไลฟ์สดไม่ได้ตอบที่นี่นะยกตัวอย่างการตอบไปไลฟ์สดของอาจารย์หนึ่งอย่าง ถ้ามึงคิดว่ามึงไม่พอใจในการเกิดมากับพ่อแม่ที่มีอยู่ในปัจจุบันตายซะ นี่คือคำตอบที่อาจารย์ตอบในไลฟ์สดก็ตายซะก็ในเมื่อมึงบอกว่าไม่ได้พอใจในการเกิดแล้วในเมื่อไม่พอใจในการเกิดทำไมมึงถึงมีความสุขในปัจจุบันจังเลย อาศัยความสุขเหล่านั้นจากใครจากเงินจากทองของพ่อแม่ที่ให้มามีความสุขไหมมีความสุขประดับประดาปรุงแต่งร่างกายหน้าตาผิวพรรณของตนเองมีความสุขไหมมีความสุขแต่บอกว่าอะไรไม่ได้ขอมาเกิดไม่ได้อยากมาเกิดแต่มีความสุขไหมมีความสุขจากเงินจากทองของใครเงินทองของพ่อแม่ แต่บอกมีความสุขไหมไม่มีความสุขถ้าไม่มีความสุขไม่ต้องใช้เงินพ่อแม่ อันนี้จบเลยไหมจบเลยนี่คือตรรกะที่พวกเราต้องรับเข้าไปไว้ในความคิดตัวเองนะอย่าไปคิดเพราะอะไรอย่าไปคิดอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้อย่าไปคิดจากที่อาจารย์ยกตัวอย่างในตอนแรก ถ้าเราเข้าไปในสังคมวันหนึ่งถ้าเรามีความกตัญญูกตเวทิตาต่อแม่ต่อพ่อตอบแทนบุญคุณเขาตามฐานะหน้าที่การงานของตนที่พึงกระทำได้ ในความเป็นเด็กของเราเราสามารถตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้แบบไหน ในการที่เขาให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคให้ที่หลับที่นอนแก่เรา ในปัจจุบันเราตอบแทนยังไงได้บ้าง เช่นการทำตามหน้าที่ที่เขามอบหมายให้ล้างจานกวาดบ้านถูบ้านดูแลตัวเองให้ดีตั้งใจในการเรียนหนังสือสะสมความรู้ความสามารถเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของตัวเองในอนาคตนี่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อได้ในปัจจุบันแล้ว อนาคตค่อยว่ากันแต่ปัจจุบันเอาแค่นี้พอ ทำหน้าที่รักษาหน้าที่